สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ บี ที ซี นะครับ เหรียญเดียวเลยนะครับ ก็ทำแนวรับแนวต้านมาฝากกันเหมือนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ แล้วก็มาพูดในเรื่องของจุดราคาสูงสุดต่ำสุดในรอบอ่า หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับนะว่าจะอยู่ในโซนไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าอ่า อ่าแท่งอาทิตย์ใหม่นะครับเออวันนี้วันเสาร์เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับนะก็วันจันทร์ก็มาลุ้นแท่งอาทิตย์ใหม่นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูให้นะครับ ก็ อยู่ในจุด สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โดยโดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นแกนกลางนะครับในฐานระหว่าง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่ถ้านับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบแปด นะครับนะก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับนะส่วน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับนะในโซนใหญ่เลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็มาพูดถึงค่าเฉลี่ยนะครับนะในราคาเฉลี่ยแล้วกันนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เป็นแกนกลางนะครับ ซึ่งเป็นจุดกลางทางแล้วกันเนาะนะครับ จุดสูงสุดในตอนนี้นะครับ ในวันสองวันนี้นะครับ ที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับนะลดลงมานะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย นะครับ ที่เก้านะครับ ประมาณวันที่เก้า สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะ ต่ำสุดเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับนะ แถวแถวแนวแนวรับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กนะครับนะ แถวนี้เลย โซนฟิโบตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ สูงสุดตอนนี้มันบีบเข้ามานะครับ เป็นทรงสามเหลี่ยมเนาะ มันบีบเข้ามา มันกำลังเลือกทางนั่นเองนะครับ มันกำลังเลือกทางนั่นเอง ถ้าถามเราว่ามันเลือกทางขึ้นหรือลงนะครับ เราก็ไปดูพวก indicator นะครับ มันช่วยในเรื่องของนะการตัดสินใจนะครับนะบอกใบ้เราว่ามันจะไปในทางไหน เพราะว่าไอ้พวกนี้นะครับ มันนับสถิติที่เกิดขึ้นแต่ละแท่งนะครับ ลากขึ้นลากลง ลากขึ้นลากลงในแต่ละชั่วโมงแต่ละวันนะครับนะถ้าดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะ เริ่มที่ อาร์ เอส ไอ นะครับนะมันอยู่ประมาณ อ่าต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุดนี้นะครับ ปกติแล้วต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใส่แล้วนะครับนะใส่ไม่ยั้งเนาะนะครับอ่าอันนี้ไม่ได้แนะนำนะตัวใครตัวมันนะครับ ก็คือต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จุดจุดตัดนะครับนะต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เป็นโอกาสนะครับนะเป็นโอกาสที่มีสิทธิ์ที่จะลองไปได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะลองไปได้นะครับ ก็ แนวรับนะครับก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งมันเป็นจุดกลางทางก็จริง แต่เวลาเราเล่นเรามี เอส แอล ไม่ต้องกลัวอะไรเนาะก็หา เอส แอล ต่ำกว่านี้นะครับนะเอาสักอ่าสัก อ่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Margin นะครับอยู่ที่เรายอมรับความเสี่ยงได้สมมุติพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญเงี้ยนะครับ เปิด X หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับนะมันจะได้ใส่ Margin น้อยๆนะครับนะ Margin น้อยนะครับนะค่า เอส แอล ก็ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้น้อยตามกันนะครับ X หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนาะนะครับซึ่งถ้าพอร์ตพันหนึ่งนะเปิด Margin อ่าประมาณหนึ่งร้อยนะครับอ่า เอส แอล สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อ่าเสีย Margin ประมาณห้าเหรียญนี่นะครับแต่จุดตัดมันก็จะอยู่ใกล้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปศึกษาในเรื่องนี้กันเองเนาะนะครับซึ่งการเล่นนะครับนะเราก็ต้องมีวิธีของเราเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับนะก็ลองลองหาวิธีการเล่นนะครับส่วนกราฟนะครับผมก็มาแบ่งปันวิธีการ แนวทางส่วนตัวนะครับนะก็ลองลองดูนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แนวรับแรกนะครับแนวรับที่สอง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับแนวรับสุดท้ายจะเป็น สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับส่วนต่ำกว่านั้นนะครับประมาณ สองหมื่นสี่ร้อย เนี่ย มันมีโอกาสมาแต่มันยากพอสมควรนะครับซึ่งมันไม่มีจุดเทเลยในจุดนี้นะครับนอกจากนะมันจะมีข่าวเสียหายโผล่มานะครับถ้ามันไม่มีอะไรนะครับโอกาสกลับขึ้นมันมีมากกว่าเพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันอยู่ต่ำนะครับนะจุดที่มันจะเทอย่างนั้นส่วนใหญ่ อาร์ เอส ไอ ร้อยทั้งนั้นนะครับนะมันถึงจะเทลงไปนะครับจาก สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลงไป สองหมื่นสี่ร้อย เนี่ยมันต้อง อาร์ เอส ไอ สูงๆนะครับซึ่งมันไม่มีแรงที่จะขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับนะเดี๋ยวก็อยู่แถวนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นหาหาขึ้นรถไว้นะครับนะอาจจะน้ำนิ่งตอนนี้เดี๋ยวอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาก็ได้นะครับนะอ่าส่วนแนวต้านนะครับก็ยังเป็นจุดเดิมนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จุดแรกนะครับจุดที่สองจะเป็น สองหมื่นสองพัน นะครับนะ สองหมื่นสองพัน ถ้าหลุดจุดนี้ได้ก็ไป สองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสาม นะครับก็เป็นจุดที่มันขึ้นไปแล้วชนครั้งเดียวแล้วลงมาเลยนะครับถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับมันมีสิทธิ์ลุ้นขึ้นลิฟต์ไปเลยนะครับซึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่มันจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับนะถ้าหลุดจุดนี้ได้อีกก็ไป สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับซึ่งแถวนี้แนวต้านไม่ค่อยมีนะครับแนวต้านแนวรับไม่ไม่ค่อยมีนะครับนะกลุ่มดอยโดนหมดนะครับเนี่ย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสหลุดขึ้นไปได้นะครับก็ไปดูในเรื่องของ เอ็ม เอ หนึ่งวันอะไรพวกนี้นะครับนะก็ time frame หนึ่งวันนะครับนะ ถ้าดูตาม Fibo speed ใหญ่นะครับ นะครับ อยู่ตามโซนเลยนะครับนะไม่หลุดลงเลยนะครับ นี่เป็นฐานใหญ่ที่ตีมาแต่ต้นจนจบเลยนะครับนะตั้งแต่เกิดมาใน Binance นะครับซึ่งเป็นกราฟอ่า ยู เอส ดี ที นะครับกราฟ spot เนาะนะครับ เอ็ม เอ นะครับเพิ่งตัดขึ้นนะครับในวันที่เจ็ดเองนะครับวันนี้วันที่เก้าอยู่นะครับนะมันยังไม่ตัดกันลงง่ายๆนะครับยังไม่ตัดกันลงง่ายๆนะครับจุดจะตัดลงนะครับจุดที่จะตัดลงต้องราคาต่ำกว่า สองหมื่นห้าร้อย นะครับ สองหมื่นห้าร้อย ตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับอีกตั้งพันจุดนะครับนะครับแล้วจะตัดลงกว่านี้ลึกๆกว่านี้มันต้องลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นั่นแหละมันถึงจะลากตัว เอ็ม เอ หนึ่งวันนี้ลงไปได้นะครับมันต้องลงไปในฐาน หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับนะลงไปในฐาน หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับอ่า เอ็ม เอ ไม่ไม่ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับส่วนตัวนะครับส่วนสองร้อยวันนะครับนะใกล้จะถึงสิงหาแล้วนะครับใช่ไหมเดือนหน้าเนาะนะครับ สิงหาครบสองร้อยวันนะครับวันที่หนึ่งพอดีเนาะอันนี้ผมนับล่วงหน้ามาแล้วนะครับเป็น เอ็ม เอ ห้าสิบทับสองร้อยนะครับ นะอ่าก็ลงมาแล้วประมาณร้อย น่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบวันนะครับร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบวันนะเหลืออีกประมาณยี่สิบวันเท่านั้นเองนะครับนะจุดตัดตัวนี้นะครับอยู่ประมาณสองอ่าสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยนะครับสามหมื่นหกพันเนี่ยอยู่ในฐานนี้เลยนะครับ นี่ฐานนี้เลยนะครับ นะ พอเราย่อมาดูมันก็คือขึ้นลิฟต์ขึ้นไปแล้วนะครับแต่มันต้องผ่านแนวต้านพวกอ่าสองหมื่นกว่าขึ้นไปนะครับซึ่งแนวต้าน สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย สองหมื่นเก้าพัน เกือบ สามหมื่น เนี่ยแถวนี้ดอยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันผ่านจุดนี้ในยี่สิบวันได้นะครับจุดตัดก็ใกล้เข้ามานะครับจุดตัดก็ใกล้เข้ามาเนาะจุดตัดขึ้นของสองร้อยวันนะครับ นะก็ไปรอลุ้นนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะเกือบเดือนยี่สิบวันนี่แหละนะครับประมาณสามอาทิตย์นะครับ ส่วนสี่ชั่วโมงนะครับ เอ็ม เอ สองร้อยแท่งของสี่ชั่วโมงนะครับจุดตัดอยู่ สองหมื่นสองพันสามร้อย นะครับซึ่งมันเป็นฐานที่อ่ะเนี่ยถ้ามันขึ้นผ่านอ่าถ้ามันยืน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้เนี่ย มันก็อยู่ในใน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยก็มีโอกาสตัดขึ้นอยู่ละตัวเนี้ยนะครับซึ่งมันตัดลงมาโหยาวเลยนะตั้งแต่ สี่หมื่นแปดพัน ตัวเนี้ยนะครับไม่ยอมขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดยาวๆแบบนี้มันเวลามันมีการตัดขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีแท่งเขียวแรงๆมาแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับ นะตัดยาวลงมาเลยนะครับตัดยาวลงมานะครับก็ไปรอลุ้นเอานะครับนะจุดตัดอยู่ตัวนี้จุดตัดอยู่ สองหมื่นสองพันสามร้อย นะครับถ้าตัวนี้จะตัดกันนะต้องประมาณไปยืนแถว สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน นั่นแหละมันจะลากเส้นนี้ขึ้นไปตัดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มบอกทางเราเนาะนะครับพวก เอ็ม เอ อะไรพวกนี้นะครับ นะ ก็ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงนะไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับก็เล่นตามเทรนไป เอส แอล ตาม step เราไปเนาะนะอย่าไปกลัวนะครับมี เอส แอล นะไม่ เอส แอล นะไม่ได้รับของก็ตกรถอีกนะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับอ่าลองดูลองดูนะครับ บี ที ซี ก็ประมาณนี้นะครับมีอะไรก็สอบถามมาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบเนาะนะครับว่าอ่า อยากรู้ว่ามันมันมันมีอะไรตรงไหนอะไรยังไงคือไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับนะในกราฟผมเนาะนะครับกราฟกราฟอื่นๆผมไม่ไม่แน่ใจนะครับผมดูแต่กราฟเนี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็รอส่วนตัวคาดว่านะครับนะส่วนตัวคาดว่ามันมันน่าจะลงยากอยู่นะครับเพราะว่ามันมีแรงซื้อขึ้นไปแน่นอนนะครับตามตามการคาดการณ์ของผมเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าลองได้เปรียบในจุดนี้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับลุ้นลุ้นลุ้นนะครับนะเนี่ยลิฟลิฟทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะมาอัปเดตให้นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็จะเงียบๆไปนะครับนะก็พยายามอัปเดตในชุมชนบ้างนะครับแล้วก็ทำคลิปมาบ้างเนาะนะครับโอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ